สวัสดีจ้าจอยพารวย Channel นะคะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะจ้า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์จ้า วันนี้จอยก็มีแนวทางหวยฮานอย เป็นสูตรแยก3นอยของวันที่ 19 เดือน 2 2565 มาให้พี่พี่ FC ได้รับชมตามเคยจ้า ผลสรุปของวันที่ 18 เดือน 2 จ้าพี่พี่ FC จ้าสำหรับหวยฮานอยสูตรแยก3นอยเนาะจ้า นอยพิเศษเด่น 43 รูดจ้าผลสรุปบน 822 2 ตัวละออก 11 รูดไปเนาะจ้า ปกติจอยให้เด่น 65 รูดจ้าผลสรุปบน 99 6 96 จอยเข้าตัวกับ 69 เนาะจ้า ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเนาะจ้า เด่น 6 รูด 6 มาจ้า 2 ตัวล่าง 83 รูดไปเนาะจ้า VIP จ้าจอยให้เด่น 76 รูดจ้าผลสรุปบน 065 65 จอยจับคู่รูดไปเนาะจ้า PPFC จ้า65 จอยบ่ได้จับคู่ออกมาเลยเนาะจ้าเนาะจอยเข้าเด่น 6 รูด 6จ้าสำหรับ VIP สายรูดสายวิ่งเข้าเข่าตรงๆจ้า65จ้า2ตัวล่าง 23 รูดไปเนาะจ้า ขอแสดงความยินดีกับพี่พี่ FC ติดตามแนวทางฮานอยสูตรแยก3นอยวันที่ 18เนาะจ้าจอยเข้าน้อยปกติจ้า96จอยเข้าตัวกับ69เนาะจ้าเด่น6รูด6มาจ้าสำหรับสายรูดสายวิ่งเข้าเข่า2น้อย ตรงๆเนาะจ้าน้อย VIP จ้า65จ้าแต่ว่าจอยกับเขาเด่น6รูด6จ้า VIP คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองจ้าสำหรับฮานอยสูตรแยก3นอยวันที่ 19 วันนี้นอยพิเศษเด่น 1 0 รูดจ้าเด่น 1 เด่น 0 รูด 1 มี 10 13 16 18 อันนี้คือ 18เนาะจ้า 02 06 08 09 09 ปกติจ้า เด่น 3 2 รูดจ้า 3 มี 30 32 36 39 39 20 21 28 26 VIP จ้าเด่น 0 9 รูดจ้า 0 มี 01 03 06 08 จ้า 08 9 มี 90 92 92 95 95 98 ตัวเน้นจ้า 18 02 36 28 92 06จ้ะ อย่าลืมไปกับทุกครั้งจ้า มักตัวใดชอบตัวใดแคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางใดเนาะจ้า สูตรมีเข้ามีหลุดนะคะพี่ FC จ้าบางครั้งอาจจะเข้ามากบางวันอาจจะเข้าน้อยเข้าบ้างหลุดบ้างจอยก็คำนวณไปตามสูตรเนาะจ้าขอให้พี่ FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าคำแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเนาะจ้าข่าวตัวใดแบบใดก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยเนาะจ้าจอยสิได้มีกำลังใจในการทำแนวทางต่อไปจ้าสำหรับคลิปนี้จบเพียงส่ำนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า